สวัสดีเจ้าทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเลิกงานนะเจ้า เวลาประมาณ
ครับ
15 นาฬิกานะคะ เราจะกลับบ้าน
17
เอา
5 โมงครับ 5 โมง
17 นาฬิกานะคะ5 โมงมาแล้วเนี่ยเราจะกลับบ้านไปดูนี่เขาจะพาทุกคนไปดูบ้านพักของเขานะเจ้าว่าสภาพบ้านพักของคนงานที่ทำงานฟาร์มเนี่ยเป็นแบบไหนนะเจ้าไป
อันนี้เราพักหลังเดียวกับเฒ่าแก่นะครับ
แม่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยเจ้าไป
ไปแล้วครับ
อันนี้บรรยากาศตอนเลิกงานนะเจ้า
ครับ
บรรยากาศก็ดีมาก เขาก็เอาไข่ไปกินเนี่ย
เสียงมันก็จะเบาหน่อยนะครับเพราะอยู่ไกลกันครับใส่แมสอีกต่างหาก
พวกอะ ก็บอกไปกันว่าเลิกเนี่ยใครมีกินอยู่ฟาร์มใครก็ได้กินไข่นะ
ตอนนี้ไข่แพงแต่เราก็ได้กินไข่นะครับ
แม่น
ครับ เดี๋ยวไงก็ ไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะครับ
ใกล้ถึงว่าแล้วเจ้าเจอแฮมประมาณ50 เมตรถึงว่าละ
หน้าเฮาครับหน้าเฮา นี่ครับบ้านของเรานะครับ
ไปเลยเจ้ามาถึงบ้านละ
ครับตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเด้อครับ
หน้าผาสี มี ปืนตัวเข้ามาปืนอีกจัน
ครับอันนี้ เป็นของเราเนาะฝั่งนู้นเป็นของไอ้เฒ่าแก่นะครับ
มาเท่าแก่ เชิญค่ะคุณพี่ศรีไพรคะ
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ อันนี้คืออะไรครับ
มาถึงก็จะเจอห้องน้ำนะคะนี่คือ ห้องแรกนี่คือห้องอาบน้ำนะคะนี่
ไป
คือห้องอาบน้ำนะคะ
อันนี้ shower room
อันนี้ก็คือห้องน้ำ ต่อมานะคะ
วอชชินเล
รองเท้าก็จะวาง ของใครของมันนะคะนี่
ครับ
ต่อมาก็จะเป็น ห้องนอนไปดูห้องนอนเนาะ
นี่เป็น ครับอันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับนี่เป็นห้องนอนของหัวหน้านะครับ นี่เพิ่งสร้างนะครับตอนที่เรามาเนาะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเรา
ครับแล้วห้องข้างๆเนี่ยครับ
อันนี้เป็นห้องของ บ้านนวยนะคะ
น้าหน่วยนะครับ
คือเราอยู่ที่นี่ด้วยกัน4 คนนะนภากับ พี่ไพก็จะพักอยู่ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนแบบนี้เนาะก็จะมีเตียงมีที่นอน
ครับ
มีตู้เสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะคะไปออกไปได้แล้วค่ะมีแค่นี้แหละค่ะ
แค่นี้เหรอครับ
แต่ห้องคนอื่นนี่เราไม่รู้นะเขาก็จะเหมือนกันนั่นแหละ
ครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ
ค่ะ
เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับอันนี้เป็นที่เผาขยะนะครับ
ขยะ
นี่นะครับ นี่ก็มีราวตากผ้าอยู่ข้างในนะครับ
แล้วต่อมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวห้องครัวก็จะใช้ด้วยกันนะคะสภาพมันก็จะ รกๆหน่อยนะคะ ก็จะมีมุมของใครของมันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของน้าหน่วย
อันนี้ พ่อครัวหัวป่านะครับ
แล้วก็จะเป็นของเรา
แนงจังโก้ก็มี2อันนะครับนี่ตู้เย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเราครับ แล้วก็หลังบ้านนี่เราถ่ายบ่อยแล้วเนาะ
ข้างหลังก็จะเป็น ใช่
เราพามาดูบ่อยแล้วนะครับหลังบ้านนะครับ นี่ก็
ก็แค่นี้ค่ะ
ครับ
บ้านพักของคนงาน ที่ไม่ได้เสียอะไรเลยสักอย่างเนาะก็จะอยู่กันแบบประมาณนี้นะคะ
ครับ
มีตู้เย็นให้มีเครื่องซักผ้าให้เหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์เหมือนกันแต่ อยู่อพาร์ตเมนต์เราเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟนะคะแต่อยู่ที่นี่ก็ คือทุกอย่างฟรีนะคะ
ครับเยอะจริง
ถ้าทำฟาร์มไก่ก็จะได้กินไข่ฟรีถ้าทำสวนผักก็น่าจะได้กินผักฟรีนะคะเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็
ก็ประมาณนี้ค่ะ
มีประมาณนี้เนาะก็ตรงนู้นก็จะเป็นเหมือนที่เคยบอกอันนั้นก็เป็นเล้าหมานะครับก็จะเป็นแปลงผักนะครับ ก็จะมีราวตากผ้าแล้วก็ ตากผ้ากันหลังบ้านเนาะแต่หน้าหนาวนี่ตากไม่ได้มันเป็นน้ำแข็ง
ใช่ อยู่
<laughs> แข็งไปหมดตั้งหมด
ก็อยู่รวมๆกันแบบนี้นะคะ
ครับก็ลักษณะที่นี่ก็เราจะอยู่กันเป็นครอบครัว
กินข้าวเสร็จ
นะครับ
ก็ ห้องใครห้องมันเนาะ
ครับก็ห้องใครห้องมันนะครับผม โอเคครับ
ถ้าใครที่อยากมาทำงานฟาร์มนะคะก็
สนใจก็ลองทักเราได้ครับสอบถามเราได้ <laughs> เงินเดือนก็3 ล้าน 2คู่ละเนาะมีข้าวสารให้
ผู้ชายเดียว1.8 ล้านเนาะ
ผู้ชายเดียว1.8 ล้านนะครับ ไปครับ
สนใจก็ทักมานะคะ
ครับ
คลิปนี้กับตะอี้นะเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับสั้นๆครับสวัสดีครับ